มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่ค้าสาวชาวสวนมาตอน ตี 3:30 <laughs> พี่ชื่อนอนไปชั่วโมงหนึ่ง รีบตื่นมาทำ นี่ค่ะ คือนิสัยแม่ค้าจะเป็นอย่างเงี้ยต้องให้เรียบร้อยจากบ้านไปเลยเนาะ เนี่ยพี่ชื่นก็ทำเมื่อก่อนนี้พี่ชื่นเคยปอกไปแล้วขายได้นะคะเลยพี่ชื่นก็เลยปอกไปอีก ก็เราก็ขายแค่ลูกละ10 บาท ลูกใหญ่ก็20ลูกเล็กก็มีลูกเล็ก5 บาท ถ้ายังไม่ปอกพี่ชื่นก็ขายแค่ลูกละ5 บาท ดูที่นะดูของเยอะเลยนะก็มีตะลิงปิงตะลิงปิงเนี่ยโอ้โหสาวๆเห็นไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย สุดยอดทำอาหารก็ได้นะคะ หลนปลาทูเค็ม แกงเหลือง แกงผักบุ้ง ต้มยอดมะขาม ไอ้อะไรอ่ะอู้หลายอย่าง เป็นอาหารได้นะคะทำส้มตำทำน้ำปั่น ได้หลายอย่างค่ะตะลิงปิงแล้วก็แช่อิ่มเนี่ยค่ะกำลังแบบลูกกำลังขาแบบเนี้ยแบบกำลังแบบกินแบบ อร่อยสุดอะเดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูใกล้ๆเนาะเดี๋ยวดูมะกอพี่ชื่นเนี่ย ดูมะกอเนี่ย ลูกใหญ่นะ20 บาท ไอ้ที่รองลงมามี5 บาทอยู่ลูกหนึ่งนอกนั้นก็ <laughs> ลูกละ10 บาท มีลูกละ10 บาท อันสีแดงเข้มหน่อยนะคะ อันนี้เป็นมะกอมันมะกอพันธุ์โบราณนะคะ ไม่ใช่พันธุ์ทันสมัยเหมือนเขาหรอกแต่เราไม่ได้ฉีดยานะคะ รอบที่แล้วพี่ชื่นเอาไปพี่ชื่นขายได้หมดเลยนะ เพราะพี่ชื่นปอกไปแบบนี้นะคะเนี่ยให้น่ากินเนาะก็มีกล้วย กล้วยก็ไม่มีเวลาจะแกะออกจากเครือ แล้วตรงนู้นก็มี อีกถุงหนึ่งอยู่ในถุง แล้ววันนี้ก็มีคนสั่งอะไรนะกาบมะพร้าวไปอีกถุงหนึ่ง20 บาทกากมะพร้าวอยู่ข้างในนู้นดำๆนู้นค่ะเนี่ยพี่ชื่นปอกมะพร้าวไม่ทันเอามะพร้าวแห้งไปด้วยเพื่อเราได้ที่ขายไปหมดเราก็บอกบนรถเราเลย เนี่ยวันนี้ก็มีมะพร้าวมะพร้าวลูกใหญ่ใหญ่ดูมะพร้าวพี่ชื่นนะใหญ่มากเลย ใหญ่ใหญ่บักคักเลยล่ะ และนี่ก็ เป็นมะพร้าวน้ำหอม วันนี้มะพร้าวน้ำหอม100 กว่านะแล้วในเข่งอีก ในเข่งนั้นเขาสั่งนั้นอะ ลูกค้าประจำสั่ง นะคะพี่ชื่นในเข่งนะพี่ชื่นก็ได้แล้ว300ที่เขาสั่งนะในเข่งนะแล้วก็ แต่พี่ชื่นคิดว่ามากกว่า300นะเพราะมันพี่ชื่นอัดไปเรียงแน่นปุ๊บเลยเดี๋ยวยกไม่ขึ้นเลยอะ่ะ ต้องเอามาเรียงในรถเลยนะคะเนี่ยพี่ชื่นก็มีประมาณนี้นะเนี่ย ก็มีมะกอมีตะลิงปิงมี อะไรอ๋อหยิบกล้วยหอมออกไปซะแล้ว แล้วมีกล้วยหอมอีก ค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนเนาะให้ดูว่าโอ้วันนี้ตี 3:30อ่ะพี่ชื่นยังจัดรถจัดของไม่เสร็จเลยนะคะ ตี 3:30เตรียมตัวขายแล้วจ้าแม่ค้าชื่นคนเก่งจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขายดีๆขายดีๆ